อาวุธนี้พี่คิดได้ไงวะ เรื่องนี้คือระเบิดค้างคาวหรือ Project X-Ray ของอเมริกาในสมัยสงครามโลกครั้งที่ สอง ฟังนะ เรื่องมันเริ่มจากหมอฟันคนหนึ่งชื่อไลเทล อดัมส์ ไม่รู้แกไปโกรธอะไรใครมา แต่แกปิ๊งไอเดียสุดบรรเจิด หรือบรรลัยก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย ประเทศญี่ปุ่นบ้านเรือนส่วนใหญ่ทำจากไม้กับกระดาษนี่หว่า ถ้าเราหาวิธีจุดไฟเผาแม่งพร้อมกันเยอะๆ คงวอดวายกันทั้งเมือง แล้วแกมองไปที่ไหนรู้ไหมไม่ใช่มองไปหาจรวดหรือเทคโนโลยีล้ำๆนะ แกมองไปที่ค้างคาว ใช่ค้างคาวตัวเป็นๆนี่แหละ แผนการของพวกมะกันคืออย่างนี้ ไปจับค้างคาวพันธุ์ Mexican Free-tail มาเป็นล้านๆตัว เอาระเบิดเพลิงจิ๋วที่มีสารนาปาล์มพร้อมตัวตั้งเวลาไปผูกติดกับค้างคาวแต่ละตัว จับน้องค้างคาวแช่แข็งให้อยู่ในภาวะจำศีล แล้วยัดลงไปในปลอกระเบิดขนาดยักษ์ พอเครื่องบินทิ้งระเบิดบินไปถึงเหนือน่านฟ้าญี่ปุ่น ก็ปล่อยปลอกระเบิดนี่ลงมา กลางอากาศมันก็จะเปิดออก ให้น้องค้างคาวที่ติดระเบิดบินว่อนออกมา ค้างคาวเป็นล้านๆตัวที่เพิ่งตื่นจากการจำศีล พอเจออากาศอุ่นๆ ก็จะสัญชาตญาณสัตว์เลย คือบินหาที่มืดๆ อุ่นๆ เกาะ ซึ่งก็คือตามห้องใต้หลังคาบ้าน ตามชายคาของคนญี่ปุ่นนั่นแหละ พอน้องๆเขาไปนอนพักกันสบายใจเฉิบ ระเบิดที่ตั้งเวลาไว้ก็บึ้ม กลายเป็นทะเลเพลิงย่อมๆนับแสนจุดพร้อมกันทั่วเมือง กะเอาให้หน่วยดับเพลิงวิ่งกันขาขวิดไปเลย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องบันเทิงมันอยู่ตรงนี้ ตอนที่พวกเขาทดลองกันเองเนี่ย ดันมีค้างคาวติดอาวุธกลุ่มหนึ่งหลุดออกไป แล้วพวกมันก็ทำตามสัญชาตญาณเลยจ้า บินไปหาที่เกาะ ที่ไหนรู้มะฐานทัพของอเมริกาเองจ้า มันไปเกาะอยู่ใต้โรงเก็บเครื่องบินกับถังน้ำมัน ผลลัพธ์คือฐานทัพตัวเองวอดวายกลายเป็นเถ้าถ่านด้วยอาวุธลับของตัวเอง คือแบบจะไปเผาบ้านเขา ดันเผาบ้านตัวเองก่อน โคตรตลกร้าย สุดท้ายพอจับนี้ก็โดนพับเก็บไปในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ ไม่ใช่เพราะมันไม่ได้ผลนะ แต่เพราะมันช้าเกินไป แถมตอนนั้นอเมริกามีของเล่นชิ้นใหม่ที่แรงกว่าเร็วกว่าและบ้าคลั่งกว่าเยอะ รออยู่ นั่นก็คือระเบิดปรมาณูในโครงการแมนฮัตตัน สรุปง่ายๆ คือ โลกเราเกือบจะได้เห็นฝูงค้างคาวกามิกาเซ่แล้ว โชคดีของญี่ปุ่นไป แต่ก็เป็นโชคร้ายของนายพลอเมริกันที่โดนค้างคาวเผาฐานทัพตัวเองว่ะ คือคิดดูดิ อย่างปั่น